สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ค้าเหมือนเดิมนะคะ กับสบู่หน้าเงาของเรานะคะ วันนี้นะคะของเข้าเต็มเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสบู่หน้าเงาของเรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คนไหนสนใจรีบๆหน่อยนะคะ ทักแชทหาแม่ค้าได้เลยจ้า รีบๆสั่งจองกันเข้ามาเลยนะคะ แม่ค้ามีพร้อมส่งให้ทันทีเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าบอกได้เลยนะคะ สบู่หน้าเงาของเรานะคะ ขายดิบขายดีมากนะคะ เอามาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ ลูกค้าจ๋าบอกได้เลยสบู่หน้าเงายืนหนึ่งนะคะ ลูกค้าจ๋าคนไหนเอาไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า คนไหนอยากสวยอยากใสอยากมีผิวหน้ามีออร่าเหมือนแม่ค้าทุกๆวันนะคะ แม่ค้าแนะนำเลยนะคะ สบู่หน้าเงาตัวนี้นะคะ ใช้ดีมากนะคะ ล้างหน้าได้เป็นอย่างดีมากนะคะ คือสะอาดมากเลยนะคะ บอกได้เลยนะคะ สบู่หน้าเงาตัวนี้ช่วยอะไรได้บ้างนะคะ สบู่หน้าเงาตัวนี้ช่วยลดฝ้าสิวกระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีมากเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าแม่ค้าใช้เองใช้มาอย่างต่อเนื่องหกเดือนแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าหกเดือนแล้วนะคะ แม่ค้ากล้าการันตีได้เลยค่ะ คนไหนเอาไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนจ้าหนึ่งก้อนร้อยห้าสิบนะคะ ลูกค้าจ๋าหนึ่งก้อนร้อยห้าสิบนะคะสองก้อนสามร้อยแม่ค้าส่งฟรีนะคะ ทั่วไทยนะคะมีบริการเก็บปลายทางนะคะ คนไหนสนใจนะคะ ทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ของเรามีพร้อมส่งนะคะ ติดตามแม่ค้าได้ที่เพจนะคะ หนูน้อยเครื่องสำอางขายปลีกและส่งนะคะ หรือว่า Facebook ของเรานะคะ บัวขาวคำแก้วดีนะคะ อีกอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ลูกค้าจ๋าช่อง YouTube ของแม่ค้าเองค่ะ บัวขาวคำแก้วนะคะ ทักแชทหาแม่ค้าได้เลยจ้านะคะ สบู่หน้าเงาของเรานะคะ ก้อนใหญ่ก้อนหนาหนึ่งก้อนสามารถใช้ได้หนึ่งเดือนนะคะ ลูกค้าจ๋าหนึ่งก้อนสามารถใช้ได้นานหนึ่งเดือนเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะกลิ่นหอมฟองเยอะมากนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงผิวหน้าของเรานะคะ เราไม่จำเป็นต้องง้อครีมกลางคืนเลยนะคะ เราแค่ล้างเช้าเย็นนะคะ ลูกค้าจ๋ารับรองหน้าผิว ผิวหน้าขาวใสเหมือนแม่ค้าแน่นอนจ้ะพ่อแม่ค้าใช้อย่างต่อเนื่องหกเดือนแล้วนะคะ ใช้ดีถึงมาบอกต่อนะคะ ให้พี่ๆป้าๆน้าอาทุกๆคนนะคะ มาสวยมาใสไปด้วยกันกับแม่ค้านะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ